สบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนเด้อค่ะเบว่าจะอยู่ในประเทศต่างประเทศไก่ยินดีตอนรับเข้าสู่ช่องมินตาสาวลาวรักต่างไว้นะคะเนาะมื่อนี้เปิดภาพมากับบรรยากาศฝนพึงเศร้านะฝนตกตั้งแต่เศร้าหากระเศร้าเศร้าๆตกตกเศ้าเศ้าตกตก,ตก,ตกนะตอนนี้จะยัง ฝ่ายังบ่ท่านจำเนาะฝ่ากันยังมืดมีคอนเมฆอีกอย่างอยู่เนาะอันนี้อยู่อยู่ทังหลังบ้านทางหลังบ้านนิ้ตานี่แต่ว่าอยู่หนองหัวเนาะนี่อยู่หนองหัวอนี้อ้อมหัวไว้อันนี้ก็เป็นทางเนาะทางเดี๋ยวมิ้นตาสิกับกองให้เบิรงเนาะนี่อันนี้เป็นทางอันนี้ก็ทางเขาจาเขาจะล้อมไว้อันนี้ เงินเกา่าเงินเกา่าตะกี้นินตาอ,อยู่ให้แหละอือันนี้เป็นอมไวปราชื่อดินบองงามดอกกะออมไว้เ,รรไวเป็นเังสีละนี่อันนี้ทางแคบๆทางมีรถใหญยมันกะเขายากอยู่ทางานินานนินตาเม่นตากะอ,อมหัวไว้อันนี้อันนั้นมันต้นไวเนาะต้นไว อันนั้นบ้านหลังเก่าบ้านใหม่หันเม่นบ้านสาวเฟยเนาะบ้านแม่สาวเฟยตอนนี้เขาเจ้าโบยู่แล้วขาเจ้าย้ายไปอยู่หม่องอื่นแล้วเนาะนี่อันนี้ก็คือเป็นเพื่อนคัน่วนะบ้านในเม่นตานี่แหละเบิ่งสังกะสีกับเก่าไปแล้วเพราะว่ามือนันมารีวิวมันกะหมื่นเนาะเบิ้องว่าเอยเห็นบันไดอันนี้ได้เต็มเลยบันนี้ เป็นบ้านใหม่เกา่าเกา่าสั่งกระสีมันก็เก่าไปแล้วมันมีมีแต่สีหัวมีแต่สีพังนี่แหละนี่ระม,ามา่าณนี่ห้องนอนสามห้องพี่จริงว่ามินตากสีกันอนอยู่ห้องกลางฮะนะมองอันกอฮะนะทั้งในมันกสบทั้งในมันกับหัวแล้วว่าสีลือลือล้วมาเห็ดไม้มงไม่นะแต่ยังบ่ท่านได้ลือเนาะ เพราะว่าได้หองนอนหองหนึงน่งเนาหันทาว่าแอมมากันเป็นหองนอนกะมิตากะสิไปนอนมองหันแล้วเนาะเพราะว่าสังกษีมันเก่ามันหัวเนาะเวลาฝนตกแห้งมันก็นสิเปียกนะเพราะว่าตอนนี้ก็ยังเหตุบุท่านใดเธอเนาะเพราะว่าหีบข้องมินตานี่ก็คือถ้าผู้ใดมีลูกมีทองอย่างนะี้นะอืาเจ้าจะคลําเจ้าจะ คลำโบไห่บไฮเฮ็ดนะนี่ว่าแล้วสาวเฟยก็มาแล้วดิสองไม่ลูกสองไม่ลูกไปซ้ายนี่เอแลเวเจอ,อยี่นี่แล้วสบายดีสาวเฟยอ,อ,อีหลาหนเลยอยสาวเฟยจับลูกเนาะอันนี้เบิ้งทางหนานี่อ้อมอ้อมไวตานางเนาะดิ เงือนกับประมาณนี้แหละตาผ่าอยู่ทั้งหนาเพราะว่าฝนตกเนาะฝนตกก็เลิ่มมาตาทั้งหนาหมักลำไยหมักลำไยดกดหมักลำไยแต่ว่าเปลือกมันน้อยเนาะเปลือกมันบางเปลือกบางบางเงี้ยเกับประมาณนี้แหละเงี้ยกัเก่าสาวเฟยกับลูกสาวเนาะไปเล่นน้ำลานลานยูเงีอน ทั้งหลังหลังนี้นี่ทัานไปเนาะนี่ทั้งคาง,างอันนี้บ้านไปอนันทั้งไปบ้านอีแม่เอออีนหนเชียนนี่เราพื้นแล้วกับแล้ละพื้นกีรลนมาแล้วกับอีน้องยิม บ่รู้ว่าเขาเจ้าไปใส่มาเนาะไม่รู้ว่าเขาไปไหนมาเหตุงานเครื่องมือเครื่องมือก็ไปเที่ยวไปไายือซาวนี่ซาวนายเมียนเสียไปไซไปกินตาข้าวเปียกมาตาข้าวเปียกอยู่ไสอ,อ้าวข้าวเปียกอยู่บ้นบบานบโ,บโบเาาเูเสียบ่ะอือเสีบแต่ว่าเสียดายจังไว้นึงคือบ่บ่เขาจ่ายตาเสียบ เราบอกทำผิดที่มือแนะแต่แต่ทำทำนะว่าโตทางเฮียนไปแล้วไปหายในเซียนซิมานังเซวอันนี้เซวได้ กือบอาทิตย์หนึ่งนาะได้ซ้ำนี้ท่าเฮาเซลเติรลเบื้องมือเื้องมือนางแบบนี้ถ้าเฮาบัวพักผ่อนมันกระเมื่อยเฮากะได้ยางเล่นแนี่นะถ้าเซลเบื้มือเบื้มือทั้งเจ็บเอวทั้งเจ็บดารแล้วก็ทั้งปวดบ่าทั้งสองข้างมองแถวๆนี้นะก็ถือมือว่านี่ ปวดคักปวดแห้งให้แตงโมบอมเซลเลยมันมันเมื่อยมาสั่นมันวิ่นหัวจิบหัวกลางเดียวมาสั้นบานเซลมันหนีมัดเบือมาเซลมันแตกระีมานั่งเซลคนเดียวมัน ฝนกต็ตกดีดีฝนก็ได้ผู้ลังคนเขาเจ้าเซลก่งเซลเร็วๆแต่มันตาเซลมันสาปักสา มันย่อมพึ่กันเจ้านังมืดมืงมืดมืงน้องเธอเอาไปซ้ายนังมืดมืงเมื่อเจ็บเอ็นเจ็บคอบ่อนั่นก็ไกหน่อยไก่น้อยไก่น่อยเอาไก่น่อยมันเลี้ยงไว้ทักกิน เงียบเงาอยู ì ì ่เมื่อค่อยมีคนหลายบ้านแถวๆนี้แต่กี่มีคนหลายหลยกระเจ้าย่า่กัาเจ้าย่า่ออกมาแล้วกอจัง ดูทั้งซอยไปอันบ้านอิในเชียนเมื่อกี้ฮะนะเขากะย่ายย่ายไปหลายคนอยู่กว่าสิได้เงินแต่ละบาทนั้นบแม่ง <c oughs> นงยเซลจนเจ็บบาลายเบิด nhà đầy ngân ngân đòn và đi. mà xanh đi, cứ lấy mà nang sell, nè, đầy ngân đầy ngân đô la, chắc thừa, nè, cứ đầy ngân đô la, lấy mà sell, mày cứ à, ตเตกีสิบสามสิบสี่ปีนะเม่ฮัดเซลเม่ฮัดเซลเซลเป็นอะกัมานั่งเซลเนนแลบแลนบน,น,นี้นะเบาแล้วอะไรกบเบาอีกกับเเป็นยังเนาะเบาขำาเก้านนแหละเม่สอนเซลนั่งเซลมืดมือมืดมือเอาไปใส่ กินข้าวอิม่มเฮ็ดกับ็พอกินข้าวอิม่มแล้วก็มานั่งเซลเซลจนเที่ยงจนคำ่ำมันก็ได้หลายอยู่แต่แต่ว่าถ้าห้าทนได้มันทนได้ความเมื่อยนะทาเมื่อยลายห้าโบหยุดว่าเศร้ามันกะเดี๋ยวมันเมื่อยแห้งมันกันเฮ็ดบ่ได้เนาะ ถ้าต้องเอาพอดีพองามเดีกน่อยสมัยนี้นะค่าเจ้าฮิตเปลเป็นแล้วล่ะบ่ค่อยเซลแล้ว,วเรา,าจะไปหาฮิดงานมันเมื่อยไาสัน่นเซลผาเรื่องเมือมนกับเมื่อยอยู่แล้ว แต่หาเฮ็ดงานไปขายเครื่องขาย้องคือจังอินเอเซียนเมื่อกี้นะลูกลุ่งนะนอกจากไปเฮ็ดงานน้ำนะอันอ่าแล้วตะกี้มิ้งตาก็ไปเฮ็ดน้ำยูฮันละเป็นน้องสาวเมยเนะไทยในอินเเซียนก็คือเป็นน้องสาวพอ ไปเห็ดน,น้ำเพลินเห็ดน,น้ำหนาเห็ดน,น้ำทานินตาก็เอิ่นหนาไอเชียนก็เอือนอาไปขายเครื่องตะกี้ตะกี้เนาะไปขายเครื่องไปยูน้ำเพลินนินตาก็ได้คันคันบอ่ออกอ,อกม่เอาผัวนะมันกะยูจนหอดสมือเนี่ยกับพอมีเงินอยู่ <c ười> แต่พอมีเงินใส่อยู่เนาะเสียงไกลหน่อยเจาะกัดกันตอดกันเนาะ,ะสำหรับคลิปนี้ก็คงเอาไวส้สำหีก็นเนาะ คนก็เศร้าแล้วตอนนี้บรูว้ว่าจากน้อยมันมากอีกบอปีนี้ฝนดีฝนตกลลยนะคลิปนี้เอาไวส้สำนีก่อนเจอกันคลิปหน้าพอกันคลิปใหม่ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณที่ติดตามใหม่ติดตามเก่าเนะาะจังใดก็ขอให้อยู่ดีไม่แห้งสุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะ มอนี่ก็คงลาไปก่อนบายบายสบ,บายดี